นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงไม่ทำความชั่ว ท่านทำแต่ความดี คิดอะไรพูดอะไรทำอะไร ก็ต้อง ให้เป็นประโยชน์ตนด้วยเป็นประโยชน์ผู้อื่นด้วย ธรรมดานักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายนั่นนะ บัดนี้พวกเราก็ พยายามฝึกตนเอาอย่างนักปราชญ์ทั้งหลายนั่นแหละ เพราะคนในโลกไม่มีอยู่สองจำพวก คนพาลจำพวกหนึ่ง บัณฑิตนักปราชญ์จำพวกหนึ่งอันนี้นะ วันนี้ผู้มีปัญญาก็เลือกคบกับนักปราชญ์บัณฑิต ฝึกกายวาจาจิตของตนเอาอย่างท่าน คันถ้าพูดถึง ผู้เป็นมหาปราชญ์ยิ่งใหญ่ก็หมายถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ นี่ เป็นมหาปราชญ์ อันประเสริฐในโลก นั่นเราพยายามฝึกตนตามอย่างพระพุทธเจ้า ถึงแม้จะไม่ เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติอย่างพระพุทธเจ้าเต็มอากาก็ ก็ไม่เป็นไร ว่าแต่ ละความชั่วออกจากตัวให้หมด ทำความดีให้เกิดขึ้นเท่าที่เราจะทำได้ เท่าที่ความสามารถของเรามี ก็นับว่า ได้เดินตามร่องรอยของพระศาสดา ไปอยู่ เช่น ทำสมาธิภาวนาอย่างนี้นะ เอา สมาธิอย่างสูง ท่านก็หมายเอาสมาบัติแปดนู่น รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ นี่แหละเรียกว่าสมาธิอย่างสูงอ่ะ ก็เมื่อเรา บุญน้อยวาสนาน้อยไม่สามารถที่จะ บำเพ็ญสมาบัติแปดอย่างนั้นให้เกิดขึ้นได้ แล้วก็บำเพ็ญสมาธิ ในขั้นต้นนี้ให้เกิดให้มีขึ้นในตนให้ได้ นั่นเนี่ยสมาธิแปลว่าใจตั้งมั่น ก็ให้ใจของเรามันตั้งมั่นอยู่ในกองการกุศลนี่ ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยนี่ เอาเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตไปเลย เราใจของเราไม่ไปตั้งมั่นอยู่กับสิ่งอื่น ไม่ไปนับถือสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ยิ่งไปกว่าคุณพระรัตนตรัย อันนี้ก็เรียกว่าสมาธิภาวนาเหมือนกันนะ เรียกว่าใจเรามันตั้งอยู่ใน พระคุณอันประเสริฐ ใจมันตั้งมั่นอยู่ในทาน ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามเพศตามภูมิของตน นี่ใจมันตั้งมั่นอยู่ ใน กาย เพ่งกายเป็นอารมณ์อยู่ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ ไม่ไม่ปล่อยใจให้เพลินให้เมาออกไปนอกกาย ให้จนลืมเนื้อลืมตัว ให้มันกรวดมันเพ่งพิจารณาร่างกายนี้ให้รู้เสมอเสมอ ให้รู้ตามเป็นจริงเสมอไป อันหมดนี้ก็รวมเรียกว่าจิตเป็นสมาธินั่นเองแหละ ถ้าหากว่าจิตไม่เป็นสมาธิแล้วจะพิจารณาร่างกายอย่างนี้ไม่ได้เลย ดังนั้นนะให้พึ่งพากัน ศึกษาสำเนียกให้เข้าใจ ตามที่แนะนำสั่งสอนมานี่ คนเราทำอะไรนั่น มันก็ย่อมแตกต่างกันไป ผู้มีกำลังมาก ทำการทำงานอะไรมันก็ได้แข็งแรงมาก บึกบืนมาก ยกของหนักอย่างนี้นะ คนมีกำลังน้อยยกไม่ได้ คนมีกำลังมากอันนี้ยกได้ มันต่างกัน คนมีกำลังน้อยมันก็ยกของหนักตามกำลังของตัวนั่นแหละ เท่าที่จะยกได้ มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ ท่านผู้มี ภูมิธรรมกว้างขวาง บำเพ็ญกุศล อย่างกว้างใหญ่ไพศาลมา ท่านก็มีกำลังมาก นั่นแหละพูดถึงการเจริญสมาธิภาวนาอย่างนี้ ท่านได้ฝึกเพ่งกสิณฌานมาแต่ก่อน เป็นนิสัยปัจจัยติดตามมาอย่างนี้ พอ เกิดมาในชาติสุดท้ายที่ได้มาพบพระพุทธเจ้านั้นนะ พอได้ออกบวช เจริญภาวนาไป ไม่นานก็ได้บรรลุฌานสมาบัติ เพราะเคยได้ทำมาแต่ก่อนจนช้ำชอง เมื่อได้บรรลุฌานสมาบัติแล้วท่านก็เจริญวิปัสสนาต่อ มันก็ปัญญามันก็ แหลมคมอย่างเลิศทีเดียว อาศัยสมาบัติแปดนั่นนะ เป็นฐานที่ตั้งของปัญญา พิจารณาเห็นอะไรก็ละเอียดละออได้มาก เพราะว่าคำว่า ฌานนี่หมายความหมายถึงความเพ่งนั่นแหละ ใจของท่านแน่วแน่เป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบันอย่างนี้นะ ท่านเพ่งดูอะไรมันก็เห็นแจ้งอันนั้นเลยตามเป็นจริง ของละเอียดเท่าใดท่านก็เพ่งเห็นได้ กิเลสนี่มันก็ละเอียดไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ แต่ต้องอาศัยฌานวิปัสสนา ญาณอันเกิดจากฌานสมาบัตินั่นแหละ เป็นบาท ทำให้รู้แจ้งในกิเลสอันละเอียดสุขุมนั่นได้ ละกิเลสอันละเอียดได้ ไอ้ผู้ที่ ได้เพียงขั้นสมาธิ อุปจารสมาธิ อย่างนี้นี่ก็เจริญปัญญาวิปัสสนาไป มันก็เห็น แจ้งในร่างกายสังขารนี่ ได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าไม่ละเอียด เท่านั้นเอง แต่ถึงไม่ละเอียดถ้าหากว่า พิจารณาเห็นแจ้งอย่างนั้นแล้ว เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา อย่างนี้นะ มันก็ได้ผลแหละ เมื่อมันเกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายขึ้นมามันก็คลายความรักความชัง ในรูปในนามนี้ออกจากใจได้ เพราะว่า เมื่อมองเห็นรูปเห็นนามอันนี้มันไม่อยู่ในบังคับบัญชา มันเป็นแต่เพียงสภาวะธาตุเฉยๆอย่างนี้แล้วก็จึงไม่ควรที่จะไปหลงรักหลงชังมัน จะไปรักไปชังมันมันก็อยู่แค่นั้นแหละ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นและมันก็ไม่ได้เลวลง แต่ที่ ที่มันเลวแล้วก็คือจิตดวงนี้เองนะ ไปหลงรักหลงชังในของไม่เที่ยง ของไม่ใช่ตัวตนอะไร อย่างนี้ ก็ปัญญามันก็สอดส่องมองเห็นอย่างนี้ได้ เช่นนี้แหละมันจึงไม่หลงรักหลงชังบะนี่ มันก็ค่อยคลายความยึดความถือออกไป โดยลำดับ ละอัตตานุทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวมีตนอยู่ในขันธ์ห้าอันนี้ออกไปเสีย แล้วความเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนเราเขามันก็เกิดขึ้นมาแทน นั่นแหละ มันเกิดขึ้นมาแล้วมัน ก็รักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้ อย่าให้เสื่อม ไม่ใช่ว่าพอเห็นขึ้นมาอย่างนั้นแล้วก็ละเลยเสีย มันก็ลืมเลือนไปอีกแหละ เมื่อไม่เอาใจใส่อ่ะ อย่างนั้นก็ต้องเอาใจใส่ต้องมันเพ่งมันพิจารณา มันกำหนดรู้ภายในใจอยู่เสมอ ว่าใจของตนเห็น เห็นไตรลักษณญาณอยู่อย่างนี้เสมอไปหรือไม่ อย่างนี้นะต้องกำหนดรู้กำหนดเห็นอยู่งั้นนะ ไอ้เมื่อรักษาความรู้ความเห็นอันนี้ ไปไม่ให้มันเสื่อมอันนี้ญาณความรู้นี้มันก็แก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับ นี่ก็สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ถ้าหากว่า บำเพ็ญไปมันถึงขั้นมันแล้วนะมันเข้าขั้นแล้วอ่ะ แต่ถ้าหากว่าบำเพ็ญไปยังไม่เข้าขั้นก็ยังบรรลุไม่ได้ แต่ถึงบรรลุยังไม่ได้ก็นับว่าใกล้เข้าไปเรื่อยๆ เมื่อเราทำไปไม่ท้อถอยนะ มันก็ใกล้เข้าไปแหละ เพราะนั้นอย่าไปท้อไปถอย ทำไปเรื่อยๆเหมือนอย่างบุคคลถางป่าอย่างนี้แหละ เอา เราจะถางป่า ป่านี่มีอยู่ไร่หนึ่งอย่างนี้นะ ยาวยี่สิบวาอย่างนี้นะ มันก็ถางไปเรื่อยๆอยู่ แล้วก็ ใจมันก็กำหนดแล้วว่า ถ้าเราถางไปไม่ถอยนี่มันก็ต้อง ได้ยี่สิบวาแน่นอนเลยอย่างนี้นะ เพราะว่าป่านี่มันมีความยาวความกว้างอยู่ยี่สิบวาอย่างนี้นะ รู้รู้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่า เราก้มหน้าถางไปเรื่อยๆอย่างนั้นไม่มีจุดหมายอะไรเลยอย่างนี้ไม่ใช่ เราจะไป ทำไร่สักผืนหนึ่งอย่างนี้ มันก็ต้องกำหนดแล้วเราจะเราจะทำสักกี่ไร่อย่างนี้นะ อืม ก็ต้องปักเขตแดนลงไปแล้ววันนี้ก็ ถางไปให้มันได้ตาม บริเวณที่กำหนดนั้นนะ มันก็สำเร็จลงไปได้ งานถางป่าอันนั้นนะ แต่ว่ามันไม่ใช่สำเร็จวันเดียวสองวันแบบนี้นะ มันก็ต้องอาศัยเวลา เท่าที่ มันจะสำเร็จลงได้กี่วัน ก็แล้วแต่การงาน ที่ลงมือทำไป อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ การบำเพ็ญเพียรทางใจนี่ เมื่อเราจับหลักได้แล้วอย่างนี้ เราพิจารณาไม่หนีหลักเดิม มันก็ค่อยก้าวไปทีละน้อยละน้อยไปแหละ หมายความว่ามันก็ค่อยละกิเลส ไปทีละน้อยละน้อยไปทีเดียวเพราะว่ากำลังของเรามันไม่มากพอที่จะละกิเลสให้ขาดไปจากสันดานทีเดียวได้ นี่ เราก็อาศัยทำความเพียร อบรมอินทรีย์บารมีให้แก่กล้าขึ้นไป โดยลำดับลำดับไป เมื่ออินทรีย์บารมีมันแก่กล้าไป เท่าใดมันก็ละกิเลสให้เบาออกไปเท่านั้น นี่มันมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้เมื่อทำไป บุญบารมีไม่เต็มบริบูรณ์หมดอายุสังขารเสียก่อนมันนี่ เมื่อเกิดไปในชาติหน้า เอาไปได้พบพุทธศาสนาอีก ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ลงมือปฏิบัติไปต่อจากนั้นไปอีก ไม่มาก มันก็เต็มลงได้แบบนี้นะ อินทรีย์บารมีนะมันก็เต็มลงได้ แล้วมันก็หลุดพ้นไปวันนี้เรียกว่าบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ เหมือนอย่างพระสาวกสาวิกาทั้งหลายที่ ที่ท่านบำเพ็ญมา แล้วก็มีประวัติเป็นมาในพุทธศาสนานี่แหละ บางท่านบำเพ็ญไปไม่นานก็สำเร็จไปได้ บางท่านก็ต้องภาคเพียรพยายามไปจนว่า ใกล้จะหมดอายุสังขารนั้นจึงสำเร็จลงไปก็ได้ บางท่านก็บำเพ็ญเพียรไป จนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนั้นจึงหลุดพ้นไปได้ก็มี อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจให้มันถูกต้อง อันคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้มันมีในดังกล่าวมานี่แหละ ไม่ใช่เป็น สิ่งเหลือวิสัย ที่เราจะรู้ไม่ได้ ถ้าผู้ใด รู้เหตุผลแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี่แล้ว ผู้นั้นจักไม่ถอยหลังเลย จักไม่ถอยหลัง แล้วก็จะไม่ กระโดดโลดเต้น เอาเร่งทำความเพียรลงไปเอาเป็นเอาตายเข้าไป หวังว่าจะให้หลุดให้พ้นไปเร็วๆคราวนี้เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังแล้วก็ท้อใจฮะ อันอันผู้รู้ทั้งหลายท่านไม่ทำแบบนั้นนะอันนี้ ท่านรู้ท่านรู้เรื่องของตัวเองอย่างว่ามาแล้วนั่นแหละ รู้ว่าตนเองนี่อินทรีย์ยังไม่แก่รอบ จะทำยังไงยังไงมันก็หลุดไปยังไม่ได้ เราต้องอบรมอินทรีย์ให้มันแก่กล้าขึ้นไป สัตทินทรีย์อินทรีย์คือความเชื่อก็ให้มันกล้าขึ้น มั่นคงไป วิริยินทรีย์ความเพียรก็ให้มัน ติดต่อกันไป อย่าให้มันขาดสาย อ้าวทำอย่างไรล่ะ ทำความเพียรให้ติดต่อกันไป ก็เรามีสติสัมปชัญญะ อยู่ประจำกายประจำใจนี้ทุกเวลานาที ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาทำการงานอะไร ก็ไม่อยู่ปราศจากสติสัมปชัญญะ ทำความรู้ตัวอยู่ว่าตนทำอะไรพูดอะไร แล้วแล้วก็รู้ แจ้งอยู่ในนามในรูปอันนี้ ตามที่ได้พิจารณาเห็นมาอย่างไร ก็รู้ก็เห็นอยู่อย่างนั้น อย่างนี้แหละท่านจึงเรียกว่ามีความเพียรเพ่งพินิจติดต่อกันไป ไม่ใช่ว่า เราจะไป ทำความเพียรเอาแต่เวลา ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา เท่านั้น ก็จึงจะทำความเพียร ชื่อว่าตนได้ทำความเพียร ถ้าหากว่าออกจากนั้นไปแล้ว แล้วเมินเฉยเสีย ไม่กำหนด รู้ สิ่งที่เคยรู้เคยเห็นมา ไม่กรวดกรา อย่างนี้แล้วก็ความรู้ความเห็นนั่นก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไป มันเป็นอย่างนี้นะให้พากันเข้าใจ ดังนั้นถึงแม้เราออกจากสมาธิภาวนาไปแล้วก็ตาม เราก็ระมัดระวังจิตใจนี่อยู่งั้นแหละเพ่งดูร่างกายสังขารนี่อยู่นั้น อืม ให้เห็นความจริงของร่างกายอยู่อย่างนั้น อย่าให้มันเห็นเคลื่อนคลาดไปจากความเป็นจริง ของไม่สวยไม่งามก็อย่าให้เห็นว่ามันเป็นของสวยของงามไป ของมันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก ก็อย่าให้มันเห็นว่าเป็นสุขสบายไป นี่ ของเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้นะ ก็อย่าให้มันเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนไป ให้มันเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนอยู่ยืนตัวอยู่อย่างนั้น ไอ้บุคคลมาพิจารณา ไตรลักษณญาณตรงนี้แหละ มักจะเกิดวิปลาส ต้องรู้ไว้ พอไปเพ่งดูอะไรอะไรก็ไม่ใช่ของตนแล้ววันนี้เอ๊ะ ถ้าเช่นนั้นอะไรก็ไม่ใช่ของตนอย่างนี้นะ บุญบาปก็ไม่ใช่ของตนสิ ทำบาปก็จะได้บาปมาที่ไหนล่ะทำบุญจะได้บุญมาที่ไหน เพราะอะไรก็ไม่ใช่ของตนนี่ ความเห็นอย่างนี้มันชักจะเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันต้องรู้ไว้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมมีเหตุ ที่ผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ อาการที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนนั่นนะ มันมีเหตุมีปัจจัย มีเหตุมีผลทั้งนั้นเลย เป็นอย่างนั้น <coughs> อันเหตุเบื้องต้นนั้น เรากำหนดรู้ใจตัวเองแล้วว่า มันหลงมันหลงรูปหลงนามอันนี้อยู่อย่างนี้นะ มันถึงได้เป็นทุกข์ มันถึงได้ถูกตัณหา ครอบงำจิตอันนี้ให้อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุด ลงได้นี่ เนี่ยถ้าบุคคล ได้ไปตกเป็นทาสแห่งตัณหาอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็ไปทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างแล้วแบบนี้นะ กรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละบัดนี้ มันก็เป็นชนะกกรรม นำดวงจิตนี้ให้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ต่อไป ไม่ใช่ว่าทำกรรมดีกรรมชั่วแล้วจะไม่มีผลตอบสนอง ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็เหมือนอย่างในปัจจุบันนี้นะ เราเห็นกันได้ บุคคลทำกรรมชั่วเช่นล่วงกฎหมายบ้านเมือง ไปลักไปช่อไปปล้นไป จี้เอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน เมื่อเจ้าหน้าที่เขาจับได้อย่างนี้ เอาไปฟ้องร้อง ก็ต้องติดคุกติดตารางไป นี่แหละผลแห่งความชั่ว มันก็เห็นได้ในปัจจุบันอย่างนี้นี่ แล้วจะว่าทำบาปไม่ได้บาปอย่างไรเล่าอันนี้ <coughs> จริงอยู่ทำบาปบางอย่างเนี่ยมันไม่ขัดต่อกฎหมาย มีอยู่ เช่นอย่างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแบบนี้นะ ถ้าว่าไม่ไปฆ่าสัตว์ที่มีเจ้าของหวงแหนอยู่อย่างนี้ ทางกฎหมายเขาก็ไม่เอาโทษ อย่างนี้แหละ แต่ ทางศีลธรรมแล้วมีโทษ สัตว์นั่นจะมีเจ้าของหวงแหนก็ตามไม่มีก็ช่าง ขึ้นชื่อว่าสัตว์มีชีวิตแล้วจะเป็นตัวน้อยก็ตามตัวใหญ่ก็ช่าง บุคคลใดแกล้งเจตนาฆ่าให้ตายแล้วก็เป็นบาปทั้งนั้นเลย นี่เป็นอย่างนี้ มันแยกทางกันตรงนี้กฎหมายบ้านเมืองกับศีลธรรมนะ ให้เข้าใจ ดังนั้น จะว่าทำบาปไม่ได้บาปยังไง เห็นได้ในปัจจุบันนี้แหละ แต่ว่า บาปบางอย่างนั้นนะ บุคคลทำลงไปแล้ว มันยังให้ผลในปัจจุบันนี้ไม่ได้ก่อน เช่นอย่างที่ว่ามาแล้วนะ เช่นอย่าไปฆ่าสัตว์ที่เขาไม่มีเจ้าของหวงแหนอะไรเลยอย่างนี้ ฆ่าแล้วก็แล้วไปอย่างนั้นแหละไม่ได้รับ ผลตอบแทนปัจจุบันอะไรฮะ ก็เรื่อยๆไปอย่างนั้นนะ แต่มันไม่ใช่ว่ามันมันหายไปนะบาปกรรมอันนั้นนะ มันติดสอยห้อยตามไปอยู่งั้นแหละ พอมันได้โอกาสเมื่อใดแล้วมันก็ให้ผลเมื่อนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พี่น้องติดตามมาติดตามไป เป็นอย่างนั้น นี่พระองค์เจ้ารู้แจ้งอย่างนี้แล้วจึงได้ทรงแสดงเป็นพระบาลีไว้อย่างนั้นนะ แต่คนบางคนบางพวกไม่ไม่ใส่ใจเลย ไม่เอาไปคิดไปตรองนะ เหตุนั้นมันถึงได้ ไม่เชื่อ จึงได้ทำบาปไปเรื่อยๆ เห็นว่าทำลงไปแล้วมันไม่ได้ไปติดคุกติดตาราง อะไรเลยก็เลยถือว่าไม่ได้เป็นบาป อันความรู้อย่างนี้นี่มัน มันเป็นความรู้ ตื้นๆความรู้ธรรมดาธรรมดาของโลก มันไม่ได้ลึกซึ้งเข้าไป ข้างในถึงดวงจิตดวงใจ ถ้าไปเพ่งดูภายในแล้ว เพ่งดูตัวเอง ตัวเองนี่ก็ รักชีวิตของตัวเอง ไม่อยากให้ใครมาเบียดเบียนเลย ตัวเองก็กลัวตายเหมือนกันอย่างนี้นะกลัวเจ็บปวด ฉันใดบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเขาก็ไม่ต้องการให้ใครเบียดเบียนเขาเหมือนกันนะ ถ้ามีใครไปเบียดเบียนเนี่ยเขาก็กลัววิ่ง พ่ายหนีมิฉะนั้นก็ต่อสู้ เอาจนตายแล้วแล้วไป อย่างนี้แหละ แสดงว่า มันหวงแหนชีวิตของใครของเราเหมือนกันหมดเลยในโลกอันนี้ ดังนั้นเมื่อเมื่อผู้ใดไปทำบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว เช่นนี้ไอ การกระทำเช่นนั้นน่ะมันจะไม่มีผลตอบสนองในภายหลังนะไม่มี ต่างแต่ว่าอาศัยกาลเวลาเท่านั้นเองนะ เมื่อไม่ถึงกาลเวลาที่มันให้ผลนะมันก็ยังให้ผลไม่ได้ก่อน ก็เคยพูดมาแล้วบ่อยๆอยู่เหมือนกันแหละ ก็ในเมื่อบุญกรรมที่บุคคลผู้นั้นทำมาแต่ก่อนมันมันยังให้ผลอยู่ มันยังรักษาชีวิตของผู้นั้นอยู่อย่างเนี้ย ถึงผู้นั้นอยากทำกรรมชั่วในปัจจุบันนี้กรรมชั่วนั้นมันก็ยังให้ผลไม่ได้ นี่ต้องเข้าใจให้มันถูกต้อง ต่อเมื่อ กรรมดี หรือกรรมชั่วที่บุคคลทำมาแต่ก่อนมันมาให้ผลอยู่ ในปัจจุบันนี้มันหมดลงเวลาใด กรรมชั่วที่ทำในปัจจุบันนี้มันก็ให้ผลสืบต่อได้เวลานั้นเลย เออมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในตำรานะ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงไว้ว่า บุคคลใดทำกรรมอันใดย่อมได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น นี่เช่นบุคคลฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในชาตินี้แล้ว เมื่อละโลกนี้ไปแล้วย่อนไปสู่อบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้น อันนี้มีอยู่ในตำราเกือบทุกฉบับไปเลย ในในทางพระสูตรนะนะ นี่แหละลองพิสูจน์ดูพระพุทธเจ้าแสดงไว้ ก็ตามคำสอนที่ทรงแสดงมานี่นะ ก็แสดงว่า บุคคลฆ่าสัตว์เป็นต้นดังกล่าวมานั่นนะ มันไม่ได้ให้ผลในปัจจุบันนี้ ก็มีอย่างนี้นะนั่นแหละ มันคอยสะกดรอยไปอยู่งั้น เพราะว่ากรรมเก่านั้นหมดลงก็บางที มันก็หมดชีวิตไปเหมือนกันนะก็ตาย นั่นแหละ พอกรรมเก่านั้นหมดลงแล้วกรรมใหม่ที่ทำนี้มันก็ให้ผลสืบต่อ ถ้าเป็นกรรมชั่วมันก็ฉุดคล้าไปสู่นรกอบายภูมิดังกล่าวมานั้น ถ้าเป็นกรรมดีมันก็นำไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ ถ้าเป็น กรรมดีอย่างประเสริฐที่ท่านเรียกว่าโลกุตระกุศล มันก็นำให้ไปเกิดสวรรค์บ้างนำให้ ไปเกิดพรหมโลกบ้างนำให้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน เช่นพระโสดาบันอย่างนี้ก็นำให้ไปเกิดสวรรค์ พระสกิทาคามีก็เหมือนกันไปเกิดสวรรค์ พระอนาคามีก็นำให้ไปเกิดในสุทธวาสพรหมโลก เป็นอย่างนั้น ท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วโดยประการทั้งปวง เมื่อหมดอายุสังขารแล้วท่านก็เข้าสู่พระนิพพาน เป็นอันว่าไม่ต้องเวียนเกิดเวียนตายอีกต่อไป เสวยความสุขอยู่ในพระนิพพานตลอดนิรันดร เป็นอย่างนั้น ก็เป็นอย่างนี้แหละวิถีชีวิตของคนเรา ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรง แนะนำสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อรวบรวมเอามาแสดง ให้เป็นแนวทางปฏิบัติแล้ว ก็ได้ความอย่างนี้แหละ ก็สุดแล้วแต่ผู้ฟังนั้นจะ เอาไปพิจารณา ตริตรองดู ถ้าเห็น ตาม ก็จะได้ลงมือประพฤติปฏิบัติไป ไม่ท้อไม่ถอย ถ้าใครไม่เห็นตามแล้วก็แล้วไป ไม่มีใครว่าอะไร เพราะฉะนั้น ก็จึงขอจบลงเพียงเท่านี้